สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปหาหอยขมกันนะคะ ในนาข้างหลังนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ดูนี่นะคะทุกคนหอยขมใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะเราจะหาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ ใหญ่ที่สุดนะคะเท่าที่เราหามาตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ตรงนี้หอยใหญ่ๆเยอะมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ข้างบนเมื่อกี้นะคะน้ำขุ่นมากเลยนะคะ แต่พอลงมาข้างล่างนี่น้ำใสมากเลยค่ะเราจะหาหอยได้ง่ายกว่าข้างบนนะคะข้างล่างนี่ก็ไม่ค่อยมีหอยด้วยนะคะ มีแต่มีแค่นิดเดียว ข้างบนเมื่อกี้นี่เยอะมากเลยค่ะ ดูนี่นะคะทุกคน ทางดีๆมีเยอะแยะจะขึ้นทางนี้นะคะ น้องเรานี่ขี้บ่นมากเลยนะคะเหมือนแม่เลยค่ะ นี่ค่ะบ่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะถ่ายไว้ไม่ทันค่ะ นี่ค่ะ ขี้บ่นมากเลยค่ะ บ่นได้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะได้ทั้งวันทั้งคืนด้วยค่ะ ขอ นี่มันด่าเราด้วยนะคะ <laughs> ยู นี่นะคะทุกคน ใหญ่มากเลยค่ะ ทางการลูกเพชรดิเพลูกเพชรทางการลูกเพชรดิ ต้นข้าวก่อนนี้นี่สูงมากเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ สูงกว่าเราอีกนะคะ หรือว่าเราเตี้ยก็ไม่รู้นะคะ น่าจะสูงกว่าเรานะคะนี่ค่ะ วันนี้เราหาหอยได้นิดเดียวเองนะคะ เราก็เลยจะไปหามะระต่อนะคะมะระก็อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหานะคะ นี่นะคะทุกคน ต้นมะระขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะผล ลูกมะระนะคะ ตรงนั้นก็จะมีอีกนะคะ แต่เราขึ้นไปเอาไม่ได้นะคะ น้องสาวเราขึ้นไปหาข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็ยังมีอันนี้ หนึ่งลูกนะคะนี่ค่ะ อันนี้มันอ่อนอยู่นะคะ เราชอบกินอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาล้างมือกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะมันเย็นมากแล้ว ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ